คุณกำลังฟัง CCC CloudCast Central ศูนย์รวมความรู้ด้านคลาวด์ในรูปแบบพอดแคสต์
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CloudCast Central หรือ CCC ศูนย์รวมความรู้ด้าน Cloud แบบพอดแคสต์แห่งแรกและที่เดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันนี้เช่นเคยครับ มาพบกับผม ดร.ยาว อภิศักดิ์จุลยา CEO ของ NIPA Cloud ครับ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง NIPA Cloud นะครับ เพื่อไม่พลาดพอดแคสต์ดีแบบนี้นะครับ เคยไหมครับ สมัครสอบแต่เว็บไม่โหลด ประกาศผลสอบแต่เข้าดูไม่ได้ กดซื้อสินค้า แต่ไม่ถึงหน้าชำระเงินสักทีปัญหาเหล่านี้เกิดจากอะไร แล้วก็จะแก้ไขกันยังไง วันนี้ผมจะพาคุณทุกท่านมาพูดคุยกัน วันนี้ผมอยากจะขอยกตัวอย่างเคสของสนามสอบระดับประเทศ สนามหนึ่ง เป็นการสอบคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานในหน่วยงานราชการ พูดง่ายๆก็คือมาเป็นข้าราชการนี่แหละครับ เป็นสนามสอบที่มีผู้สนใจมากนะครับ มีผู้สมัครจำนวนมากถึง 400,000 ถึง 500,000 คนต่อปี เวลาเปิดรับสมัครทีก็จะมีคนสมัครเข้ามารัวๆเลยนะครับราวๆประมาณแสนคนพร้อมๆกัน และถ้าหากว่าโครงสร้างของเว็บไซต์สมัครสอบที่ถูกเขียนขึ้นมาเนี่ยไม่มีการ tuning เพื่อให้ระบบสามารถรองรับ user เป็นหลักแสนคนขึ้นไปได้เนี่ยหรือไม่ได้มีการ tuning เรื่องการทำ database ให้มันรองรับ load สูงๆได้เนี่ยล่มแน่นอนครับ ประกอบกับเวลาสมัครสอบเนี่ยก็จะมีผู้สมัครสอบประมาณสัก 60% นี่แหละนะครับจากแสนคนเนี่ยมักจะชอบกด F5 เพราะว่าเว็บมันโหลดช้าใช่ไหมรอนานเขาต้องการที่จะ refresh ก่อนกดให้มากคือ refresh ให้มันมาเร็วๆ สมมุตินะฮะว่าคนหนึ่งเนี่ยกดสัก 10 ครั้ง 20 ครั้งเนี่ยถ้าตีว่า 60% ของ 100,000 ก็คือ 60,000 เนี่ยกด F5 สัก 10 ครั้งก็คือ 600,000 600,000 traffic ที่วิ่งเข้ามาลองคิดดูครับว่าเซิร์ฟเวอร์จะโหลดหนักมากเพียงใด เว็บล่มได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้ว 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเว็บของสนามสอบระดับประเทศนี้ถึงไม่ล่มเลย เรามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ การสร้างระบบที่ต้องรองรับ traffic ผู้ใช้งานที่เข้ามาจำนวนมหาศาลเนี่ยจะต้องมีการจัดการตั้งแต่ Database ไปจนถึงการวางระบบ Cloud Infrastructure ที่สามารถรองรับ traffic ได้อย่างเพียงพอ รวมถึงการปรับตัวแอปเองเนี่ยให้มันรองรับ F5 ไปด้วยนะครับ เริ่มต้นจากของ Database เนี่ยที่ใช้ในการลงทะเบียนเนี่ยต้องมีการทำ Index เพื่อให้เว็บสามารถโหลดข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ต้องเป็น Database ที่มีขนาดใหญ่เพียงพอ ต่อมาก็จัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure ที่อยู่บน Cloud เราเรียกว่า Cloud Infrastructure ในการวางระบบทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้ Cloud Infrastructure ให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่องเสมือน อย่างเช่น พวก Database Server File Server Payment Server VPN Server Load Balance Server Monitor Server Load Test Server ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่บน Cloud ทั้งหมด แล้วก็เลือกใช้ Network Bandwidth ขนาด 100 กิกนะครับเพื่อสามารถรองรับ traffic จำนวนมหาศาลได้อย่างราบรื่น จากนั้นนะครับเราก็จะทำการติดตั้ง Firewall เพื่อป้องกันการโจมตีที่เรียกว่า DDoS เจอเสมอเลยนะครับ DDoS ก็คือ Distributed Denial of Service ก็คือโดนยิงมาจากทั่วโลกรัวๆๆระบบล่มได้เลยนะครับ เราจะต้องมีการทำ Firewall ไว้ แล้วก็วางเส้นทางให้ traffic ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยให้ผ่านการกรองนะครับ เอา traffic ที่ไม่ดีทิ้งไปนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่ง ที่เราก็เข้าไป improve ให้มันดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็ต้องมีการทำเรียกว่า load balancer นะครับ ก็คือต่อจากชั้น firewall ปุ๊บเนี่ยพอ traffic ที่ดีไหลเข้ามาปุ๊บเนี่ย load balancer ต้องทำงานแล้ว จะกระจาย load ให้กับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ แต่ละเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวก็จะได้รับ load ได้เพียงเท่าๆกันนะครับ ไม่มีการหน่วงจนเกินไป Load balancer เนี่ยจริงๆควรมีการกำหนดเรื่องของการวิ่ง traffic ให้เป็นลักษณะแบบของที่เราเรียกว่า round robin round robin ก็คือว่า เข้ามาปุ๊บก็ส่งต่อเลยทันทีนะครับ แทนที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า least connection least connection ก็คือว่าเครื่องไหนมีใช้น้อยก็ส่งไปตัวนั้นเนี่ยการทำแบบนั้นเนี่ย มันต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ที่คำนวณเยอะพอสมควรนะครับ คำนวณว่าเครื่องไหนใช้น้อย แล้วก็ต้องคำนวณว่าต้องส่งไปเครื่องไหนดี หลักๆของตรงนี้ก็ทำให้ มันใช้งานคือมันไม่เร็วเท่าที่เราอยากให้มันเป็นเพราะฉะนั้นเราใช้ round robin เนี่ยจะทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ทำงานน้อยแล้วก็รวดเร็วด้วย แล้วเกิดความเสถียรด้วยนะครับ สุดท้าย ก็คือการเก็บ source IP นะครับ ตัวนี้สำคัญ ไม่ยิ่งหย่อนกันไปเลยนะครับ เพราะว่า ผมอธิบายง่ายๆนะว่าการสมัครสอบเนี่ยสมมติว่ามีใคร คนใดคนหนึ่งเข้ามาสมัครปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วเข้ามาถึงหน้าหนึ่งอย่างเช่นหน้าชำระเงิน แล้วก็เกิดอินเทอร์เน็ตหลุดตู้มไป แล้วเขากลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันโดยหลักการทั่วไปก็จะเริ่ม session ใหม่ทันทีนะครับ เพราะว่าพอเข้ามาครั้งที่ 2 ก็ต้องเป็น session ใหม่ ทำให้ถ้าสมมติเราไม่มี source IP นะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาจะต้องมานั่งกรอกใหม่ตั้งแต่ต้นไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึงจุดที่มันมีปัญหานะครับ การทำแบบนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่เก็บ source IP เนี่ยทุกอย่าง มันก็ต้องมาเริ่มใหม่ คนทำงานก็ต้องคนกรอกก็ต้องมานั่งกรอกใหม่ traffic ก็ต้องเป็น traffic อีกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเรื่องของ source IP ให้ดีเนี่ยผู้ใช้คำขอผู้ใช้งานเนี่ยจะ พอเขาเข้ามาปุ๊บจะถูกไปส่งไปเซิร์ฟเวอร์เดิม ที่ผู้ใช้งานนั้นเข้ามาก่อนหน้านี้ เพื่อป้องกันการมี2 session ใน1 user นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะสามารถลดจำนวน traffic ลงได้อย่างมาก แต่ละคนก็จะมี session เดียวจนกว่าจะเสร็จ แล้วก็โอกาสเว็บล่มก็ มีน้อยมากนะครับ วิธีการนี้จะช่วยให้ทุกคน happy ด้วย happy ทั้งสองฝ่าย win-win ด้วยกันทั้งคู่นะครับ หลังจากที่ Load Balancer กระจาย load เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งทำงานหนักเกินไปแล้วเนี่ยทีมงานจะคอยมอนิเตอร์ระบบ อยู่ตลอดเวลาเพื่อปรับเพิ่มลดการทำงานให้รองรับการใช้งาน ป้องกันโอกาสที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดได้นะครับ เมื่อเรามั่นใจในระบบทุกอย่างรวมถึงการเก็บข้อมูลของผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันเนี่ย ถึงจะเป็นการเสร็จสิ้นของการสมัครสอบเลยนะครับ เมื่อออกแบบระบบโดยใช้ Cloud Infrastructure เนี่ยจะทำให้ระบบสามารถ scale up ได้ ในช่วงที่มีคนเข้าเว็บเยอะๆ หรือ peak load และสามารถ scale down เพื่อลดค่าใช้จ่ายได้เมื่อถึงจุด ที่คนลงทะเบียนน้อยลงหรือลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วพูดง่ายๆว่าระบบ Cloud Infrastructure เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับ จากการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของระบบเว็บไซต์เนี่ย ทำให้การสมัครสอบระดับประเทศเนี่ย ที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยนะครับได้รับ กระแสตอบรับที่ดีจากผู้สมัครเป็นอย่างมากครับ ซึ่งดูได้จากโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถพิมพ์ค้นหาดูได้เลยนะครับ ลองค้นเองก็ได้นะครับ แล้วธุรกิจอะไรที่ควรมีการเตรียมพร้อมรับ กับ load ปริมาณมากๆแบบนี้ครับ ก็อย่างเว็บที่มีโปรโมชั่นขายของอีคอมเมิร์ซทั้งหลาย เช่น 11 11 12 12 นะครับ ถ้าค่ายหนึ่งจัดโปรปุ๊บเนี่ย หลังเที่ยงคืนขึ้นมาปุ๊บ traffic ก็ทะลักเข้ามาทันทีนะครับแล้วเยอะด้วยเราก็ต้อง scale up ได้อย่างรวดเร็ว โดยการใช้ Cloud Infrastructure รองรับนะครับ ผมมั่นใจว่าไม่ล่มแน่นอนนะครับ สำหรับที่ใครฟังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะปรับปรุงระบบเว็บแอปพลิเคชัน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สามารถติดต่อทาง NIPA Cloud ได้เลยครับ เราสามารถให้คำปรึกษาได้ตั้งแต่การวางระบบ Cloud Infrastructure การจัด Database ตลอดจนทำให้ระบบสามารถ รองรับผู้ใช้งานจำนวนมหาศาลได้แบบ Unlimited เลยนะครับ หากใครประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ อย่าปล่อยให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่า NIPA Cloud ช่วยคุณได้ครับ